ในคลิปนี้เราจะทำน้ำยะนางแบบเข้มข้นนะคะ เราก็จะเก็บยะนางมา30ใบค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเดิม ใส่ลงไปในเครื่องปั่น แล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไป ครึ่งลิตรค่ะ ใส่ลงไปครึ่งลิตร แล้วก็ปั่นให้ละเอียด ลักษณะเดียวกันกับ ที่เราทำแบบเจือจางค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอามากรอง ใส่ขวดแก้วเก็บไว้ในตู้เย็น 3-5 วันเหมือนกัน แต่เมื่อเราจะดื่ม เราจะต้อง เอาออกมาทีละ 1-2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมน้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะให้มันเจือจางขึ้นมาค่ะ ใช้ดื่มได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็กรองค่ะ เราทำผ้า2ชั้นก็ได้ค่ะ เพื่อจะได้ละเอียด เข้มข้นมากเลย แล้วก็ใส่ตู้เย็นได้นะคะ ฟองนี้เราตักออกได้ค่ะ แล้วกรอกใส่ขวดเข้าตู้เย็น เวลาจะเอามาดื่มก็ มาผสมน้ำอีก เพื่อให้มันเจือจาง สมุนไพรนี้เรา จะดื่มมากติดต่อกันนานก็ไม่ได้นะคะ เราต้องศึกษาด้วยว่า เราจะกินเพื่ออะไร เราจะใช้สมุนไพรแบบไหนนะคะ แต่ว่า ย่านางนี้ก็สุดยอด ในการดูแลโรครักษาโรคค่ะ เราได้น้ำย่านางเข้มข้นแล้วค่ะ ก่อนจะดื่มเราใช้น้ำย่านาง1ส่วนต่อน้ำสะอาดอีก2ส่วนนะคะ แล้วค่อยดื่มค่ะ ที่เราเห็นนี้คือผลของย่านางนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ